สวัสดีครับมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนม สิเฮ็ดไส้กรอกให้เบิ่งนี่ครับหนุ่มบุรีรัมย์เอาไส้ขมเนาะใส่กับ น่องไส้อ่อนนะพี่น้องอันนี้พังผืดมัน ครับ นี่พังผืดมันครับพี่น้องหนุ่มบุรีรัมย์นี่เอาออกแล้วก็เอาทิ่มครับนี่ ตัวนี้ที่เฮาแล่ออกนี่ครับเฮาก็สิรีดล้างจัก2-3น้ำพี่น้องนี่ล้างจัก2-3น้ำ นี่เฮาสิยัดใส่ท่อจังซี่ครับ ยัดนี่ ใส่ก๊อกน้ำ บางคนเพิ่นรีดนี่ออกก่อน นี่เพิ่นสิรีดออกจังซี่พี่น้อง รีดออกก่อน นี่ สวัสดีครับมาครับพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์เนาะนี่วิธีรีดไส้ ตัวนี้มันสิเป็นไส้อ่อนอยู่นี่ไส้มันหันไส้ขมอยู่นี่ครับพี่น้องเฮาสิเฮ็ดไส้กรอกเฮาก็ต้องไล่นี่ครับเอาไส้แท้พี่น้องนี่ครับเอาไส้แท้เลย
วิธีทำความสะอาดไส้ก่อนที่จะเอามาทำเป็นไส้กรอกแม่นบ่
นี่ครับนี่แม่นนี่เฮาก็รีดใส่ออกก่อนนี่ครับรีดออก นี่3เที่ยเส้นหนึ่งล้างละ3เที่ยแล้วก็สิกลับ
ล้างประมาณ3รอบ
แม่น3เที่ย แล้วก็เฮาก็สิกลับด้าน นี่
ไล่จนข้างในสะอาดเนาะ
นี่ ครับ
นี่เป็นไส้อ่อนของหมูนะคะ
แม่น
ค่ะ นี่กับวิธีล้างแต่ละคนก็จะมีแตกต่างกันไปนะคะแต่อันนี้เอาความสะดวกนะคะ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่จ้ะ ล้างอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
3รอบพี่น้อง นี่ แล้วก็เฮาก็สิกลับไส้เราไปเบิ่งตอนกลับไส้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตอนกลับไส้ครับ นี่ครับวิธีกลับไส้ เฮาก็สิกลับคือไส้ไก่ล่ะพี่น้อง กลับ แล้วก็สิล้างข้างในแล้วเฮาก็สิขูดให้มันบางๆนี่พี่น้อง นี่วิธีกลับนี่ กลับครับ นี่คือกลับเสร็จแล้ว นี่ครับ วิธีกลับเฮากะกลับแล้วเฮาก็สิล้างทางใน ล้างเสียงดังในเด้อพี่น้องนี่ ครับ เฮาก็สิล้างทางใน ล้างทางในแล้วก็ขูดให้มันบางๆครับพี่น้องนี่ วิธีกลับไส้ นี่ครับ โอ้ตัวนี้บ่ได้วะ เอาไม่ขึ้น มาครับพี่น้องหลังจากปิ้นแล้วหนุ่มบุรีรัมย์ก็สิเอาเกียร์นี่เห็นบ่ เอาเกียร์ใส่ นี่ครับเอาเกลือใส่ แล้วเฮาก็สิขยำครับถูให้ทางในมันอันนี้ครับแล้วก็สิล้างออกนี่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่
เพื่ออย่างเพื่อให้เมือก
ถูให้เมือกมันออกนี่ครับถูแล้วเฮาก็สิขูดบางๆเนาะพี่น้องนี่ซักมาเลยคือซักผ้านี่นะพี่น้องนี่
ก็บอกเพื่อนว่า
เห็นบ่น้ำเมือกมัน
เอาเกลือใส่เพื่อให้เมือกข้างในที่ว่าเฮากลับใส่ มันออก
เฮากลับแต่ละสูตรแต่ละคนเพิ่นเฮ็ดบ่คือกันดอกพี่น้องนี่ครับนี่หนุ่มบุรีรัมย์เห็นบ่มันสิเป็นฟองเมือกอ้าว เราไปชมตอน ขูดไส้เลยพี่น้อง มาครับพี่น้องบัดนี้ กระเทียมครับพี่น้องกระเทียมใส่เลย ใส่ครับ นี่ข้าวคั่ว นี่ครับใส่ข้าวคั่วพร้อม นี่ครับ เฮ็ดเป็นไส้อั่วหมูเด้อพี่น้องไส้อั่วไส้กรอกกันละ นี่ครับรสดี นี่ครับจักหน่อย ครับ แป้งนัว แป้งนัวจักหน่อย ครับ แล้วก็มี พริกไทย จักหน่อยครับ แล้วก็ ซีอิ๊วฝาขาวโอ้ซีอิ๊วตราเด็กสมบูรณ์ จักหน่อยครับพี่น้องแล้วก็มาเหยาะน้ำปลา จักหน่อยโอ้คือสิเป็นตาเค็มเถอะวะ ใส่แต่วัตถุดิบเค็มเลย น้ำมันหอยจักหน่อยครับพี่น้อง เกลืออีกเด้บัดนี้ เกลืออีกจักหน่อยพี่น้องนี่ พอแล้วล่ะมาแล้วเราก็คั้นพี่น้อง คั้นนี่ให้มันเข้ากัน นี่ครับคั้น คือเฮ็ดส้มล่ะพี่น้องนี่คั้นให้มันเข้ากันครับ เนี่ย หอม นี่ครับ ครับ
ทำยังไง
คั้น ฮะ ฮะ
ดูกันนะ
นี่ครับคั้น แล้วพี่น้องไปรอ แล้วเอาสิใส่ข้าวนำอยู่เด้อพี่น้อง นี่ ใส่ข้าวนำจักหน่อยพี่น้อง ใส่ข้าว นะ อ่ะ ใส่ข้าวนำจักหน่อย นี่ นี่ ใส่ข้าวนำจักหน่อย นี่ นี่ครับแล้วพี่น้องไปชมตอนหนุ่มบุรีรัมย์ยัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มาครับพี่น้องถึงตอนยัดแล้ว
ถึงขั้นตอนยัดแล้วจ้า อันนี้เราใช้กรวยยัดเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ บางคนค่ะเพิ่นมีวิธีการบ่คือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้คือไล่ นะคะ
เฮารีดบ่บางปานใด
อ่า
ปากกล้วยมันน้อยแน่พี่น้อง
ค่ะบางคนเพิ่นมีเครื่องมันก็สบายค่ะ อันนี้ค่ะทีนี้ต่อไปก็เอ็ดแบบนี้ค่ะเรื่อยๆจนเต็มนะคะจนเต็มแล้วก็เอาฟางฮัดนะคะเนาะ
หลังจากที่ยัดแล้วพี่น้องนี่ยัดแล้วได้3เส้นครับพี่น้อง นี่ครับเส้นน้อยๆของหนุ่มบุรีรัมย์โอ้เส้นน้อยๆนี่ของสาวนครพนมเส้นใหญ่ๆนี่ของหนุ่มบุรีรัมย์ครับหัดเฮ็ดเทื่อแรกเนาะพี่น้องลองเข้ามาชมครับวิธีเฮ็ดคือกันบ่พี่น้องเนาะแล้วหนุ่มบุรีรัมย์ที่ตากลมไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่มาไปผู้ใดมักคลิปหนุ่มบุรีรัมย์หัดเฮ็ดไส้กรอกครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มบุรีรัมย์พร้อมครับมาสวยๆเลยพี่น้องนี่ใส่ ครับ ไปละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อคลิปสั้นๆครับวิธีการเฮ็ด อัน ไส้กรอกเนาะเครื่องปรุงมีหยังแหน่หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดให้เบิ่งทุกอย่างเลยครับพี่น้องวิธีการเฮ็ดครับเฮ็ดเที่ยแรกครับเที่ยแรกพี่น้องหัดเฮ็ดมือใหม่หัดครับพี่น้องเข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อครับไปแล้วครับสวัสดีครับ